พี่น้องคอยมีแนวใส่ทุกคนด้วงูใหญ่งูใหญ่หญอ,อ,อย่าคืองูขึ้นต้นไม้นะเคื่องมันเกี่ยวกันนี่มันเกียนเน่ยแบบแวบแบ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 บและอันนี้ที่สำคัญก็คือทุกคนต้นไม้นี่ถ้าเบบว่าห้าลงป่าสินะทุกคน ฮาลุงป่าฮาวบัวตัวไรเป็นทิศเหนือหรือว่าตัวไรเป็นทิศใต้เราจะสังเกตเบิ่งเครือไม้อีกนะทุกคนอ่าสิพาทุกคนเดินทางอีกสบายดีสวัสดีพี่น้องสบายดีพี่น้องฝั่งไทยสบายดีพี่น้องฝั่งลาวมดสุขสุขคนเนื้อสบายดีลุงป่าอาอามดสุขสุขคนคลิปนี้กาจะพาทุกคนไปป่าอีกแล้วแต่ว่าปล่อยแบกก่อน พ่อยไปกินยาแล้วก็สิพาตะกวนออกปากคือเราวันนี้ก็สิไปถาไปเอาเปลือกไม้พี่น้องไปเอาเปลือกไม้มาเป็นหักยาให้กับงูที่เป็น,เป,นเป็นบาดท,ที่เป็นปากเปลือยอย่างประมาณนี้แหละเอาสิไปเอาหาักไม้พี่น้องเอ้ยเอาหาักไม้หัวเด็ดหัวเด็ดอัตโนมัติเออ คือหาทางขึ้นก่อนลงมาแล้วก็ต้องขึ้นต้องไปก่อนป้านนำไม้โอ้หวน้ำไม้กะลายอยู่พี่น่อย มื่อหน้าขอสิพาทุกคนมาหานมามัยอยู่ป่าเด้อเมื่อเนี้มื่นมอนี้มาสองสองบซื้อไปหาต้นเออนี่ยครบโบเ็นเออนี่คยี่ใอสมบคต้นมาก่อกก่อนอใเอาคันมันนี้มก,กอ,อกเสียง ม okay. ันหล่นหมดเลยมันจอหมักแรงกับมา คือโบเห็นต้นไม้ที่เขาอยากได้ต้นไม้ที่เขาอยากได้โบเห็นสา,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 าที่ไหนทางภูเขาเขาขีดจับไม้ ไม่เม oh ่นนะเข้าใ่วะไาซิไปถากเอาโออมาเกาะกมันห่วงมาเลยยืนกล้างเนล้ ยังรุนบเบดิบต่นิกันเดียววาเข้ามาช่วยเลยบ่แพงง่วมากอ่ะทันเข้ามาไต้ข่าวที่ไดอยู่ง่วมาแเลยมันมันหากินก่อนเลยพี่น้องคอยมีแนวใส่ทุกคนด้วงงูใหญ่งูใหญ่ อย่าคืองูขึ้นต้นไม้น,ออน,นี่นะเครื่องนี่มันเกี่ยว่ับน,นี้มันเกี่ยวบแบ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 บเรื่อันนี้ที่สำคัญก็คือทุกคนต้นไม้นี่ถ้าแบบว่าเฮาลงป่าสินะทุกคนเฮาลงป่าเฮาผู้วัวตัวไรเป็นทิศเหนือหรือว่าตัวไรเป็นทิศใต้เฮาจะสังเกตเบิ่งเครื่องไม่นะทุกคนเครื่องไม้ทุกๆเครื่องเนาะอ่ามันจะต้อง ปีนหนาไปหาตาเวนอยู่แล้วก็คือแบบมันจะอ้วนขึ้นหาตาเวนเนาะอ่าเคือสมมติว่าวนไหมมันอยู่ตรงนี้มันจะอีหยังเขายันเด่นเด่นบ่มันจะอ้วนขึ้นหาตาเวินเหมือนประมาณนี้เดี๋ยวคอยการอธิบายผู้ถือกันจะมีลายอ่ะเป็นเด่นขึ้นเลยทุกคนมันขึ้นเด่นีเด่แต่กระแปะตัวนี้ขึ้นเลย อ่านี่ทุกคนนี่คอยเจอแล้วคอยเจอต้นไหม่ต้นนี้แล้วคอยสีเอาเนี่ยคอยเสีถากเอาคอยสถากเอาเปลือกมันคอยสีเอาอยู่เงาเงาสุดอยู่หลุมสุดหาเด่งบางทีมันมีต้นใหน่ตัวนี้นี่ทุกคนคอยเห็นแล้วนี่ต้นใหม่ที่คอยจะเอาไป ไปใส่ตีนงัวนั่นเป็นต้นไม้กระโดนดอกมันงามเลยดอกมันงามไม่ดอกกระโดดหมันสาวบ้านเขาเจะเอากมาถากเราคือกันเนะาพอมันเป็นหากยาเอาอันเสียไปอันเดียว่อยสิถากเลยอหอนเด้อ ทุกคนตอนนี้ขอก็ได้ไปถากเอาเปลือกไม้สําเร็จแล้วเนาะทุกคนก็คือเปลือกไม้ที่เอาไปถากนี่เป็นเปลือกกระโดนเนาะทุกคนเป็นเปลือกกระโดนเฮาจะเอาไปต้มเคียเค่ยว,แวๆ,ๆแล้วก็เคี่ยวให้มันแบบเป็นน้าแดงๆแล้วก็ไปถอกใส่ตีงวัวถอกใส่ปากงัวที่มันเปืเป่อยที่มันเป็นบาดมันก็จะดีเนาะ,ะเป็นการรักษาแบบพื้นบ้านขาองเฮาเลยเนาะชาบานเขาจะเห็ดจังซีตอนนี้ขอก็ได้เอาแล้วนี คือที่เห็นแล้วทุกคนบ่อนที่คอยไปถากก็คือเห็นห้อยาวบ้านผากแล้วไปทุกคนบันกลับบัน ก็คือมากรอกกับโบได้ถ่านเบิร์ดฮอนไปทุกคนตอนนี้่ขยกระได้ถักใหม่สำเร็จแล้วกับกลับมาเลยกระสีลงมาทางงัวมันก็สซไปย่าทุกคนนี่อันนี้ก็เป็นห่วยทุกคน ห้วยนี้เวลาอ่าถ้าหากวันมือหนาเนาะอ่ามืออะดที่มันหอนคอยสิพาทุกคนมาการเขียดก็คือมาการอยู่หัวยอนี่แหละเขียดเขียดน้อยลายลเลยคอยจะพาทุกคนมาจับเขียยน้อยนี่เป็นทางงวัวมันกระิีจจ่อเลทุกคนเป็นหอมทางงล้วพอแต่ลมง,งวเอาสิได้เดินทางกลับเลย เรือ่อสิถาเอาอีกบอันนี้ต้นนี้ก็มีขึ้นมานีกระหอดอันนีขึ้นมานีกระหอดทงนาตีนบ้านแล้วทุกคนแต่คอยจะยังบริกรรมเพื่อนพอว่าคอยจะต้องไปง่ายงัวก่อน ไปง,ง่ายงัวคองคอยที่คอยผูกไว้ง,งัวที่เป็นบาดเนาะก็คือคอยที่ไปง,ง่ายงัวคองคอยก่อนหลังจากคอย,อยง,ง่ายงัวแล้วคอยกระจะาหย่างกลับมเมื่อเอื่อเอ้ยคอยอีกก็คือมันห่างกันอยู่สองลักแต่อันนี้คอยมาป่าเนาะ คนนี่เขาใจทุกคนเบิ่งหมากไม้ป่าเนี่ยหมากสมพ่อพี่น้องนี่หมากไม้นี่มันเสีบในรสสดาตร์มันหวานโดกงามาลิน่ะเป็นผัวอยู่เบ๊เบ๊ก็มาถากินหมากอันนี้เลยเนี่เดี๋ยวคอยสิเบ็ดเบ็ดเบ,บ็ดเป็นงาเด้อแล้วก็ไปหนังกินพ่อเหนื่อยพี่งเอ้ยพี่จะเอางัวเขาแล้ว ต้องกระเดกแห้งต้นงวกับปน,นัดแล้วกินกับบะหมี่นี่พี่น้องหมากันนี่บ้านเข้าเอินหมากสมผ่อทุกคนเคยกินบ่าจะนี่นี่มันสิบดดสสบแบบรสชาติมัน็นแบบหวานๆพี่น้องหวานแต่มันจะออกขมพอ มันก็นแสบได้แสบอยู่มันจะออกรสชาติหวานๆคมๆแสบบรสุทมมือกับเปื่อนไปหาจับเปลือกไม้ ตอนยังน้อยฮะขำมาแลวก็พากันตอนแรงมาแลวก็พากันลงมาหากินมาอันนี้เลยพี่น้องเลกับวันเสาร์วันพิทวันยุดแลวก็บริขาวองเฮียแลวก็พากันมากินมาอันนี้บันนี้กล้ากับเสด็คอจบคิดเลยด้อพี่น้องเด้อพอปะยังเสียใจอย่างปุ๋ยสองลักนะทุกคนตอนนี้กับสิบสองโมงแล้ว เสียงแล้วเดือดแหงๆแ,แล้วกากสด้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบุกขอบใจสําหรับการติดตามอับชสมเบิงกาตั้งแต่ต้นจนจบเด้อพี่น้องเด้อที่คอยส่งกําลังใจให้กําลังใจกาผากพี่น้องก็ไลก์ก็แชร์ก็ติดตามให้ไกลเด้อเพื่อเป็นกาลังใจบ๊ายบาย,บายพอกันคลิปหนาะสุขๆดีจงมีแก่ฐานผู้เบิงผู้พังผู้สมมสุกคนบ๊ายบาย